เป็นรถใช้มือเดียวนะฮะสภาพสวยเหมือนใหม่ต้องบอกเลยว่าไม่มีตำหนิแม้แต่จุดเดียวนะครับที่สำคัญตอนนี้มีโปรโมชั่นครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับคันนี้ครับเลขไมล์เนี่ยวิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Motor ของเรานะครับ วันนี้เราเปลี่ยน location ใหม่นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้พี่ตีครับ มีมาอีกแล้วครับสำหรับเจ้า Benz นะครับ GLA สองห้าศูนย์ amgdynamic คันนี้นะครับ รถคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นคศสิบเก้า แล้วก็จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ด้วย และที่สำคัญนะครับ รถคันนี้ครับ เลขไมล์เนี่ยวิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเป็นรถใช้มือเดียวนะฮะ สภาพสวยเหมือนใหม่ ต้องบอกเลยว่าไม่มีตำหนิแม้แต่จุดเดียวนะครับ และที่สำคัญรถคันนี้ยังมี warranty เหลือถึงปี ยี่สิบสอง นะฮะ และที่สำคัญมีประกันชั้นหนึ่งนะครับ เหลืออีกด้วยนะฮะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆอยากทราบเราใช้ว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหนนะครับ แล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรไหม มาชมกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ตีจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเรียกว่าคลิปรอบคันเลยดีกว่ารถคันนี้ฮะ จะสวยแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ มาบินมา พี่ใหญ่ทุกคนดูนี่ครับ กันชนด้านหน้านะครับ ชุดหน้าเนี่ยพี่บอกเลยว่านี่คือสวยเดิม รถคันนี้ต้องบอกว่าสภาพนี้มาจากบ้านลูกค้าเลยนะครับ นี่พวกกันชนหน้าต่างๆนะครับ แทบไม่มีรอยหินเลยนะฮะ ดูเลยครับ นี่นะครับ นี่ครับ ลิ้นด้านหน้า กันชนด้านหน้านะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ ไม่มีเก็บสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็นี่ไฟหน้าบินดิ บินให้ลูกค้าดูหน่อยไฟหน้า ใสๆนะครับ ไม่มีรอยหิน เห็นไหมครับนี่ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี High Performance ด้วยนะครับ แล้วนี่มาที่ด้านข้างบ้างบินนี่ดูเลยนี่นะครับ ซุ้มล้อหน้าต่างๆนะครับ สีไม่มีลอกล่อนนะครับ ไม่มีบุบ ไม่มีรักยิ้มนะครับ อันนี้กระจกมองข้างนะครับ สวยงามจริงๆนี่บินมาดูข้างๆเลยนี่ไล่ค้ามาดูนะครับ บริเวณที่นะครับที่เปิดประตูก็ไม่มีรอยนะครับ ดูใกล้ๆเลยเห็นไหมครับ บ่งบอกถึงอายุการใช้งานเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็พวกชายล่างต่างๆนะบินดูเลยเน้นลูกค้าดูเลยไม่มีรอยกระแทกด้านล่างนะครับ นี่เหมือนใหม่จริงๆนะครับบางเดิมทั้งคันจริงๆครับคันนี้อ่ะบินไล่มา นี่ไฟท้ายเดิมๆนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีเคลมอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะทั้งคันเลย นะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ นี่ครับจุดต่างๆที่เป็นโครเมียมก็ยังเงางามนะครับไม่มีเรียกว่าเป็น คราบสนิมหรืออะไรต่างๆไม่มีเลยนะครับเดิมๆสวยๆแล้วก็รถคันนี้ก็เป็น <coughs> เป็นโฉม minor change เราด้วยนะครับเป็นรถปีสิบเก้าแท้นะครับอายุการใช้งานแค่เพียงสองปีเท่านั้น กับเลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนี่นะครับ ล้อแม็กนะครับ ขนาดสิบเก้านิ้วจาก amg นะครับสวยงามครับ นี่ครับ มาประตูด้านข้างนะครับนี่วินนี่สติ๊กเกอร์ใสจากโรงงานนะครับตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับไม่ได้ลอกออกนะฮะให้ดูใกล้ๆอ่าบินมา ข้างหน้ามานี่ นี่บริเวณที่เปิดประตูครับก็มีสติ๊กเกอร์กันกันรอยจากศูนย์ก็ยังอยู่ครบเลยทุกจุด นะครับ นี่กระจกทุกบานนะครับนี่สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบทุกต้องบอกว่าทุกบานเลยครบหมดเลยนะครับเดิมๆจริงๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่ล้อแม็กด้านหน้าก็จะมีบ้างนี่รอยการใช้งานนะครับนี่รอยการใช้งานจริงให้เห็นเลย นะครับ นี่ ก็มีเพียงแค่นี้ครับนี่รอยแล้วก็เดี๋ยวพี่ติให้ดูยางยางนะยางก่อน คันนี้เป็นยางปีสองพันสิบแปดนะครับ พูดได้ว่าเป็นยางเดิมติดรถมาจากศูนย์นะครับเป็นยางปีสิบแปดแล้วก็รถคันนี้ออกจำหน่ายปีสิบเก้า นะครับก็ต้องอย่างที่บอกครับว่ารถคันนี้มันโอ้โหทั้งสวยและใสจริงๆนะครับ โอเคครับถัดมาในส่วนของห้องเครื่องครับบินมาดูใกล้ๆนี่ต้องบอกต้องบอกทุกท่านเลยนะครับว่านี่คือห้องเครื่องเดิมๆที่ยังไม่มีการคลีนหรือว่าล้างใดๆทั้งสิ้นนะ ฝุ่นฝุ่นมายังไงจากบ้านลูกค้าพี่ติให้ดูก่อนเลยเป็นแบบนี้นะครับยังไม่มีการล้างห้องเครื่องแล้วนี่มาดูนี่ครับนี่ตะเข็บด้านข้างเม็ดอาร์คต่างๆนะครับเดิมๆนะครับหัวน็อตนะครับเห็นไหมครับไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนี่บริเวณฝากระโปรงดูได้เลยนะฮะเห็นไหมครับ ไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับแล้วก็มาส่วนของนี่คานด้านหน้า นะครับไม่มีกระแทกนะฮะน้องน็อตยังไม่เคยถอดนะครับแม้แต่จุดเดียวมาในส่วนของตะเข็บด้านด้านข้างบ้างนี่ฝั่งนี้บ้างอ่าฝั่งขวาบ้างนะครับ เนี่ยเพื่อนดูเลยครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับแม้ทั้งนี้ครับน็อต นะครับหัวโช้คก็เดิมๆนะครับฝากระโปรงฝั่งขวาครับนี่ดูเลยเดิมๆครับบินไล่ดูนี่หน่อยนี่ตะเข็บตาม ฝากระโปรงนะครับไล่ดูเลยฮะนี่ นี่ครับไม่มีเก็บงานไม่มีเรียกว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็ไม่มีประวัติการเคลมประกันด้วยสติ๊กเกอร์ต่างๆในอยู่ครบเห็นไหมครับ อ่าเป็นไงบ้างแล้วคันนี้มาพี่ติจะบอกสเปคหน่อยคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับเบนซินนะครับขนาดสี่สูบเรียงนะครับแรงม้าคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยสิบเอ็ดแรงม้า นะครับ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์นะครับเจ็ด speed ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงสองร้อยสามสิบห้ากิโลเมตรเลยทีเดียวครับผมอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปชมในส่วนของภายในกันบ้างนะครับเพื่อนๆครับ ถัดมาในส่วนของด้านข้างและภายในตัวรถกันบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นนี่เลยดีกว่านี่ชุดแผงประตูด้านข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นหนังนะครับผสมกับนี่หนัง Alcantara นะครับพร้อมกับนี่ stitching สีแดงหรือว่าการเดินด้ายสีแดงแบบนี้นะครับปราณีตเหมือนเดิมตัวด้ายไม่มีหลุดลุ่ยนะครับและที่สำคัญครับปุ่มปรับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าด้านข้างนะครับนี่ฮะแล้วก็ปุ่มเปิดปิดกระจกทั้งสี่บานไม่มีลอกล่อนเลยไหมครับไม่มีรอยเลยนะครับแล้วในส่วนนี้ครับคันนี้ให้ option ที่เป็นนี่ครับ Memory Package นะครับซึ่งเป็นซึ่งสามารถที่จะ Memory ตำแหน่งที่นั่งนะครับด้านหน้าผู้ผู้ขับขี่ได้ถึงสามตำแหน่งเลยนะครับแล้วก็นี่ครับตัวหนังสือต่างๆไม่มีรอยเลยครับนี่ที่เปิดนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับเหมือนใหม่เนี่ยบ่งบอกถึงอายุการใช้งานนะครับถัดมาในส่วนนี้ครับของนี่ชายประตูด้านล่างนะครับนี่เห็นไหมสติ๊กเกอร์กันรอยก็ยังไม่ถูกลอกออกเลยนะเห็นไหมครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรแท้นะดูนี่แป้นเหยียบเบรกและคันเร่งนะครับเป็นแบบอลูมิเนียมแล้วมีกันรอยนะครับสีดำนะครับเหมือนใหม่แทบไม่สึกเลย ถัดมาในส่วนของตัวเบาะครับนี่เป็นเบาะทรง bucket seat นะครับเป็นระหว่างหนังแท้นะครับผสมกับหนัง Alcantara นะครับเดินด้ายสีแดงสวยงามทั้งใบทั้งตัวเลยนะครับตัวปีกเบาะ นะครับด้านข้างด้านบนเนี้ยนะครับเห็นไหมครับไม่มีรอยยับ นะครับตัวนวมยังแน่นตึงนะครับรวมถึงนี่ครับปีกเบาะด้านล่างด้วยนะครับไม่มีรอยยับเช่นเดียวกันนะครับไม่มีขาดไม่มีตำหนิตัว Alcantara ก็ไม่มีคราบอะไรทั้งสิ้นครับอ่ะถัดมาในส่วนของนี่ครับพวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยสไตล์สปอร์ตนะครับแบบสามก้านท้ายตัดแบบนี้ นะครับเดินด้ายสีแดงนะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยให้ดูหนังเลยนะครับนี่แน่นๆแล้วก็ตัวหนังยังไม่พูดว่าอายุการใช้งานน้อยครับยังไม่มันเงานะฮะเห็นไหมครับนะฮะแล้วก็ปุ่มปรับ นะครับ ปุ่มนะครับ multifunction ต่างๆนะครับตัวหนังสือเห็นไหมครับ ไม่มีลอกล่อนเลยนะครับบ่งบอกถึงอายุการใช้งานนะครับนี่ที่สำคัญนี่ ก้านเกียร์เห็นไหมครับสติ๊กเกอร์กันรอยก็ยังอยู่นะเห็นไหมครับโอ้โหเจ้าของเดิมที่ใช้แบบว่าทะนุถนอมมากยังไม่อันไหนไม่แกะคือ ก็คือไม่แกะเลยนะครับแล้วก็นี่ครับปุ่ม push start นะครับก็ยังสวยเหมือนใหม่นะครับไม่มีรอยอะไรทั้งสิ้นเลยนะอ่ะวินเราเข้าไปฝั่งนู้นบ้างไปฝั่งนู้นบ้าง นี่ถัดไปส่วนของฝั่งซ้ายครับตัวเบาะนะครับให้ดูเลยฝั่งคนนั่งยิ่งแล้วใหญ่นะครับนี่ตัวปีกเบาะนะครับไม่มียุบไม่มีรอยยับเลยนะฮะหนังคันทาร่าต่างๆไม่มีคราบน้ำ คราบเหงื่อไม่มีนะครับดูเลยครับเต็มใบสวยมากเหมือนใหม่จริงๆอ่านะครับแล้วตัวคอนโซลบินมาคอนโซลด้านหน้านะครับนี่จะเป็นหนังนะครับเป็นหนังขนาดขนาดจะนุ่มๆไม่ใช่ไม่ใช่พลาสติกนะครับก็จะ สวยงามเหมือนใหม่ไม่มีฉีกไม่มีเรียกว่ารอยอะไรทั้งสิ้นรอยกระแทกไม่มีนะครับแล้วก็ชุดคอนโซลตรงกลางนะครับ นี่จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นอลูมิเนียมนะครับก็ไม่มีรอยเลยนะครับก็เป็นลายเดิมมาจากศูนย์เลยนะครับ หน้าจอขนาดแปดนิ้วนะครับสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ นี่ครับในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะนี่นะครับก็จะเป็นปุ่มลัดต่างๆไม่ว่าจะเป็น radio media อ่าแล้วก็มีระบบ Navi นะครับสามารถรับฟังสายโทรศัพท์ได้นะครับกดเบอร์โทรศัพท์ สามารถที่จะ เรียกว่ากด search หาคลื่นวิทยุได้เลยนะครับแล้วก็ในปุ่ม on ต่างๆนะครับ ปุ่มเคลียร์นะครับตัวหนังสือสวยงามไม่มีลอกล่อนแล้วก็นี่ครับปุ่ม ที่สำคัญในรุ่นของ GLA สองห้าศูนย์ จะมีปุ่มนี่ครับ Dynamic Select สามารถปรับ เลือกโหมดการขับขี่ได้นะฮะนี่ ถัดมาในส่วนของนี่ครับตัว คอนโซลแอร์บ้างนะครับคันนี้เป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลนะครับแล้วก็เป็นระบบแอร์แบบ auto สามารถที่จะปรับแยกอุณหภูมิได้อิสระซ้ายขวานะครับ พูดง่ายๆว่าอ่ะพี่ตีเป็นคนขับเนี่ยก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการอย่างพี่ตีเป็นคนขี้ร้อนอาจจะปรับอุณหภูมิไปที่ ยี่สิบ องศานะครับฝั่งคนนั่งก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิอาจจะเป็นคนขี้หนาวก็อาจจะปรับอุณหภูมิไปที่ ยี่สิบห้า องศาได้นะครับแล้วก็คอนโซลตรงกลางนะครับนี่ฮะสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็มีที่วางแก้วเห็นไหมครับ ตัวคอนโซลเนี่ยแทบไม่มีรอยเลยนะครับแล้วก็มีจุดวางแก้วอีกสองจุดตรงนี้นะครับ นี่ที่พักแขนนะครับต่างๆตัวตัวเบาะตัวนวมก็ไม่มียุบนะฮะแล้วก็นี่ครับ การเดินด้ายต่างๆก็สวยงามนะครับเหมือนใหม่เลยคันนี้ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรแท้นี่ เลขไมล์ นะครับ นี่ครับเลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรแท้นะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆใหม่มากๆคันนี้ครับเอาละฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังกันบ้างดีกว่า โอเค ถัดมาในส่วนของห้องสอนด้านหลังกันบ้างนะครับมาเลยบินมา อันนี้ครับเบาะนั่งเดิมนะครับให้ดูก่อนออกมาก่อนดีกว่านี่ให้ดูเลยว่านี่ครับ เบาะนั่งเดิมหนังเดิมนะครับไม่มียุบไม่มียับนะครับแล้วก็นี่ครับตัวหนังคันทาร่านะครับไม่มีคราบประเด็นทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วตัวนี้ก็ให้ ISOFIX มาให้ด้วย นะครับเป็นไงบ้างโอ้โห นี่เหมือนใหม่นี่มีที่วางแก้วนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับตัวหนังไม่มีฉีกขาดเลยนะเพื่อนๆดูดิฮะแล้วก็คันนี้ครับให้พรมกระดุมมาด้วยนะครับ นี่พรมกระดุมก็มีมาให้แล้วก็ ชุดพรมเดิมจาก Mercedes-Benz ก็มีมาให้อยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่างนี้เราไม่ไม่ได้ถอดออกนะครับนี่ไหมฮะนี่มีโลโก้ amg ด้วยนะครับแล้วก็ นี่ครับคันนี้ก็จะมีแอร์ด้านหลังนะครับในส่วนอ่ะเมื่อกี้พี่ตีลืมลืมนี่คันนี้มีนี่ครับ ซันรูฟนะครับนี่ฮะสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตีเปิดให้ดูนะครับว่าสามารถอ่ะว่าสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนี่แบบนี้ นี่เห็นไหมครับ นี่ หลังคาแก้วซันรูฟตัวนี้จะมีเฉพาะในตัว GLA สองห้าศูนย์ amg เท่านั้นนะครับ อ่ะเป็นไงกันบ้างเพื่อนๆโอ้โห สวยงามนะครับ เอาละครับมาส่วนของด้านหลังกันบ้างครับในส่วนของด้านหลังเนี่ยนะครับนอกจาก option ที่เป็นฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าแล้วนะครับฝาท้ายตัวนี้สามารถที่จะเปิดปิดด้วยเท้าผมเองได้เลยนะครับวิธีการคือไงครับมาดูกันครับนี่ประมาณนี้ นี่นะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ชุดฝาท้ายเดิมนะครับไฟ welcome light ติดปกตินะฮะนี่ก็มีปุ่มปิดเปิดปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับ นะฮะนี่รอย นี่ครับตะเข็บต่างๆเดิมๆนะครับให้ดูเลยรถคันนี้ไม่มีโดนนะครับน็อต นะครับเดิมทุกตัวไม่มีขยับนะครับ อ่าเป็นไงกันบ้างโอ้โหสวยจริงๆคันนี้มาแล้วก็มาในส่วนของ พื้นที่ห้องโดยสารอ่าห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะให้พรมกระดุมมาด้วยนะครับนี่แล้วนี่ ที่เก็บสัมภาระด้านล่างนะครับดูที่เปิดนะครับนี่โอ้โห นี่ฮะตัวสติ๊กเกอร์กันรอยยังไม่ลอกออกเลยนะฮะนี่เปิดมาดูด้านล่างนะครับ อุปกรณ์ service ต่างๆชุดเครื่องมือนะครับแล้วก็ตะกร้าพลาสติกเนี่ยก็ให้มาครบเลย เห็นไหมครับโอ้โห สวยเหมือนใหม่ครบคันจริงๆสำหรับคันนี้ครับ แล้วก็อ่ะคันนี้ลืมให้ดู นะครับคันนี้ก็มีพวกเอ่อ เขาเรียกว่าเป็นเอกสารติดตัวรถมานะครับไม่ว่าจะเป็น book service สูตร manual ต่างๆก็อยู่ในนี้ครบแล้วนะครับแล้วก็ตัวเบาะด้านหลังก็สามารถที่จะปรับการใช้งานได้นะครับสามารถพับเก็บได้นะครับเป็นแบบหนึ่งต่อสามหรือว่าสองต่อสามได้ อีกทั้งยังมีช่องนี่ครับสามารถที่จะเปิดปิดเพื่อ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังสามารถเข้ามาหยิบของจากห้องสัมภาระด้านหลังได้นะครับ อ่านะครับอ่ะแล้วที่สำคัญคันนี้ก็สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ อย่างนี้ นี่ โอ้โหไฟ แอล อี ดี ด้านหลังนะครับสวยงามมากนะครับเป็นเส้นแบบสองเส้นแบบนี้ นะฮะท้ายนี้ดูสปอร์ตจริงๆสำหรับคันนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปสรุปด้านหน้ากันดีกว่า เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับกับเจ้า Mercedes-Benz GLA สองห้าศูนย์ amg คันนี้ครับกับรถปี สองพันสิบเก้า แล้วที่สำคัญรถคันนี้ครับอย่างที่พี่ตีบอกเป็นรถใช้มือเดียวนะครับรถคันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะแล้วก็ที่ตีพาไปชมแล้วรอบคันเพื่อนๆคงทราบใช่ว่ารถคันนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรแท้ไหมถ้าเพื่อนๆอยากรู้ครับมาดูตัวจริงที่ร้านเราได้เลยนะครับและที่สำคัญตอนนี้มีโปรโมชั่นครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับราคาณตอนนี้ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาต่อรองได้เงินสดมาคุยกันอยากได้เท่าไหร่นะครับพี่ตีใจดีมากคุยง่ายและที่สำคัญรถเราสวยทุกคันเราเน้นเดิมทั้งคันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณกำลังหารถ Mercedes-Benz GLA สองห้าศูนย์ amg สภาพสวยๆนางฟ้าแบบนี้ครับต้องมาที่ Thunder Motor เท่านั้นครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ ร้านเรานะครับมีบริการรับแลกเทิร์นรถยนต์รถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับพร้อมบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศครับที่สำคัญครับเรามีบริการขนส่งทั่วประเทศครับโดยทีมงานมืออาชีพครับผม สุดท้ายนี้ครับพี่ตีนะครับขอฝากทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับช่อง Thunder Channel ของเราด้วยนะครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ